สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็ยืนอยู่ริมถนนพระรามที่ 3 ฝั่งที่รถจะมุ่งหน้าไปคลองเตย ตรงนี้ก็ใกล้แยกพระราม 3 รัชดา ซึ่งก็มีการก่อสร้างสะพานขึงคู่ขนานสะพานพระราม 9 ในสัญญาที่ 4 โดยบริษัทช.การช่างจำกัดเป็นผู้รับเหมา ก็เป็นหนึ่งในโครงการด่วนพระราม 3 ดาวคะนองวงแหวนรอบนอกกรุงเทพฝั่งตะวันตก ผมจะพามาดูความคืบหน้านะครับ ตั้งแต่บริเวณแยกพระราม 3 รัชดานะครับ ฝั่งมุ่งหน้าสาธุประดิษฐ์ แล้วก็จะเลี้ยวกลับ มาฝั่งขาออก ที่รถมุ่งหน้าไปแยกพระราม 3 นะครับ ตามมากันเลยครับ เราก็มาดูในฝั่ง ถนนรัชดานะครับ คู่ขนาน ด่วนเฉลิมมหานครนะครับ ในฝั่งที่รถจะมุ่งหน้าไปสาธุประดิษฐ์ เดี๋ยวค่อยไปดูอีกฝั่งหนึ่ง โครงการด่วนพระราม 3 ดาวคะนองวงแหวนรอบนอกกรุงเทพ ฝั่งด้านทิศตะวันตก ก็มาจุดเริ่มต้นนะครับ อยู่ที่กิโลเมตรที่ 13+000 ถนนพระราม 2 บริเวณซอย 84 ใกล้ๆกับต่างระดับวงแหวนฝั่งตะวันตก แนวเส้นทางนะครับ ก็จะไปตามถนนพระราม 2 จนไปถึงต่างระดับดาวคะนอง เส้นทางก็จะเลี้ยวขวา คล่อมไปบนด่วนเฉลิมมหานคร จนถึงถนนสุขสวัสดิ์นะครับ ก็จะก่อสร้างเป็นสะพานขึงคู่ขนานสะพานพระราม 9 เดิม แล้วก็ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ข้ามถนนพระราม 3 สิ้นสุดที่ต่างระดับบางโคร่ ระยะทางรวมโดยประมาณนะครับ 18.7 กิโลเมตร ในเบื้องต้นคาดว่าจะเปิดให้บริการในปีพ.ศ. 2567 ความคืบหน้านะครับ ตอนนี้ก็เป็นไปได้มากนะ มีการวางพื้นสะพานนะครับ จากบริเวณต่างระดับบางโคร่นะครับ ตอนนี้ก็มาจนจะถึง ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว ก็จะมีการก่อสร้าง การวางสะพานทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งฝั่งขาเข้าแล้วก็ขาออกของถนนรัชดา ตรงนี้นะครับ เป็นสะพานที่จะรับรถมาจาก ฝั่งราชบูรณะก็จะนำรถไปเข้าต่างระดับบางโคล่นะครับ ไปเข้าด่วนเฉลิมมหานคร เข้าด่วนพิเศษศรีรัตน์ ก็จะเป็นทางนะครับที่ค่อยๆลดระดับต่ำลงมาตรงนี้เป็นด่านพระราม3เก่านะครับซึ่งเขาไปขวางตอหม้อสะพานจึงต้องย้ายนะครับย้าย นะครับมาสร้างใหม่ตรงนี้นะขยับมาหน่อยนึง ขยับเลยมาหน่อยนึงนะครับตอนนี้ก็สร้างดูแล้ว ก็เกือบจะเสร็จแล้วนะครับ สะพานด้านบนนะครับด้านบนก็เป็นสะพานที่รับรถมาจากด่วนเฉลิมมหานคร ถ้าเรามาจากคลองเตยโดยการขึ้นด่วนเฉลิมมหานครนะครับก็จะมีแยกซ้ายที่เขียนว่าพระราม 9แจ้งวัฒนะ ตรงนี้นะครับจะเข้ามานะเข้ามาที่ด่านบางโคล่1ก็จะรับรถนะครับ ไปขึ้นสะพานขึงคู่ขนานนะครับแล้วก็มุ่งหน้าไปฝั่งราชบูรณะ เขาต้องเลี้ยวอ้อมไปนะครับอ้อมไปฝั่งรัชดา ที่มุ่งหน้าจากสาธุไปถนนพระราม 3เราเดินทางกันต่อนะครับเดี๋ยวผมอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับไปทางด่านนะครับบางโคล่2ตอนนี้ผมมาอยู่ ถนนรัชดานะครับฝั่งสาธุมุ่งหน้าพระราม 3เนี่ยนะครับสะพานที่เห็นด้านหน้านะครับ ก็เป็นสะพานที่มาจากด่วนเฉลิมมหานครนะครับ แยกออกมาก่อนจะถึงสะพานขึงคู่ขนาน เป็นทางที่จะไปพระราม 9แจ้งวัฒนะนะครับก็จะมาเลี้ยวซ้ายเข้าด่านบางโคล่1แล้วก็สะพานที่สร้าง อยู่ด้านใต้ก็คือรับรถจากด่วนพิเศษศรีรัตน์นะครับไปขึ้นสะพานขึงคู่ขนาน อันนี้ขยับเข้ามาหน่อยนึงนะครับจะมีการสร้างนะครับ2จุดก็เป็นบางโคล่1กับบางโคล่2นะครับฝั่งที่อยู่ใกล้ผมเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นสะพานเหล็กด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น รับรถมาจากด่วนศรีรัตน์นะครับเข้า ด่านบางโคล่2 เดี๋ยวผมขยับไปอีกหน่อยนึงนะครับ ด้านนี้จะเป็นป่องๆนะครับตรงนี้ก็เป็นด่านบางโคล่2รับรถมาจากด่วนพิเศษศรีรัตน์ เดี๋ยวก็จะมาเจอกันนะครับ บางโคล่1นะครับที่รับรถมาจากด่วนเฉลิมมหานครเนี่ยเขาก็จะอ้อมมานะครับอ้อมมาเจอกันเพื่อจะขึ้นสะพานขึงคู่ขนานแห่งใหม่ นี่นะครับด้านบนนะครับด้านบนจะอ้อมมาแล้วนะครับ ด่านบางโคล่1นะครับจะอยู่ด้านบนนะ จะอ้อมมานะครับส่วนด่านบางโคล่2ก็จะอยู่ด้านล่าง นี่นะครับแล้วก็มุ่งหน้าขึ้น สะพานขึงคู่ขนานแห่งใหม่ รับรถนะครับไปข้ามฝั่งไปฝั่งราชบุรณะพระราม2โครงการทางพิเศษพระราม3ดาวคะนองวงแหวนรอบนอกกรุงเทพฝั่งด้านทิศตะวันตก ก็แบ่งงานก่อสร้างออกเป็น5สัญญาด้วยกันนะครับมีความก้าวหน้า ในการก่อสร้างณวันที่31มีนาคม 2565 ดังนี้นะครับในสัญญาที่1ก็เป็นทางยกระดับขนาด6ช่องจราจรมีจุดเริ่มต้นที่กิโลเมตรที่ 13+000 บริเวณถนนพระราม2ซอย84ใกล้แยกต่างระดับวงแหวนตะวันตกถึงโรงพยาบาลนครธนนะครับระยะทาง 6.4 กิโลเมตร แผนงานสะสม 1.02% ผลงานสะสม 1.46% เร็วกว่าแผนบวก 0.44% ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินงานเสาเข็มเจาะ งานรื้อย้ายสาธารณูปโภค แล้วก็กั้นพื้นที่ก่อสร้าง ในสัญญาที่2เป็นทางยกระดับขนาด6ช่องจราจรมีจุดเริ่มต้นนะครับที่บริเวณโรงพยาบาลนครธน ถึงโรงพยาบาลบางปะกอก9ระยะทาง 5.3 กิโลเมตร ความก้าวหน้าแผนงานสะสมอยู่ที่ 33.20% ผลงานสะสม 38.80% เร็วกว่าแผนบวก 5.60% ในสัญญาที่3เป็นงานก่อสร้างทางยกระดับขนาด 6 ช่องจราจรคล่อมตามแนวทางพิเศษเฉลิมมหานครช่วงดาวคะนองสุขสวัสดิ์ราชบุรณะระยะทางรวมประมาณ 5 กิโลเมตรแผนงานอยู่ที่ 1.02% ผลงาน 2.05% เร็วกว่าแผนบวก 1.03% ในสัญญาที่ 4 เป็นงานก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาขนาด 8 ช่องจราจร มีความยาวช่วงกลางสะพาน 450 เมตรสิ้นสุดที่ทางแยกต่างระดับบางโคล่ระยะทางรวม 2 กิโลเมตร ความก้าวหน้านะครับแผนงานอยู่ที่ 61.50% ผลงาน 71.73% เร็วกว่าแผนบวก 10.21% แล้วก็ในสัญญาที่ 5 นะครับเป็นงานระบบจัดเก็บค่าผ่านทางระบบควบคุมการจราจร อยู่ระหว่างการปรับปรุงร่างขอบเขตของงานจ้างนะครับแล้วก็ระบบจัดเก็บค่าผ่านทางเป็นระบบแบบอัตโนมัติเรียกว่าแบบไม่มีไม้กั้น ตอนนี้ผมก็มาถึงบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับถนนพระราม 3สำหรับสะพานขึงคู่ขนานสะพานพระราม 9นะครับ ตัวสะพานก็จะเป็นแบบเอาเสาคู่นะครับรองรับคานสะพานในส่วนเสาหลักนะครับเสาหลักที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งสองฝั่งนะตัวเสาหลักก็จะเป็นเสาเดี่ยวนะครับแล้วก็แยกปลายสองข้าง แล้วก็ดึงสลิงนะครับเป็นแบบ ดึงคู่นะดึงสองข้างนะครับแบบคู่สะพานขึงพระราม 9เดิมเนี่ยก็จะเป็นแบบเสาเดี่ยวนะครับแต่สะพานที่สร้างใหม่นี้จะเป็นแบบเสาคู่ มีขนาด8ช่องจราจร2ทิศทาง โครงการทางพิเศษพระราม 3ดาวคะนองวงแหวนรอบนอกกรุงเทพฝั่งด้านตะวันตกนะครับ ก็เพื่อแก้ปัญหาการจราจรติดขัดบริเวณทางด่วนเฉลิมมหานคร ช่วงบางโคล่แล้วก็สะพานพระราม 9ดาวคะนอง ที่มีปริมาณรถนะครับหนาแน่นเฉลี่ยสูงถึงวันละ 150,000 คันต่อวัน โดยเฉพาะเวลาเร่งด่วนนะครับหรือว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับเมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จนะครับ ก็จะทำให้ สามารถดำเนินการบูรณะซ่อมแซมครั้งใหญ่สะพานพระราม 9เดิมนะครับก็เปิดบริการมากว่า30 ปีแล้วก็จะได้ปรับปรุงสักที นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับสะพานขึงคู่ขนานสะพานพระราม 9ในสัญญาที่ 4โครงการด่วนพระราม 3ดาวคะนองวงแหวนรอบนอกฝั่งด้านตะวันตก ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามาไว้พบกับ VNP มีเรื่องเล่าในใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ